นะครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปผมมากราบไหว้ขอพรนำกันครับ ใกล้ถึงปีใหม่แล้ว ยังบ่สุดครับ เดี๋ยวไปต่อกันอีกที่หนึ่ง พูดไปอีกข้างบนครับจะเหมือนเจดีย์ครับ เจดีย์จำลอง เอาหินเอา อิฐ ตั้งกันเป็นก้อน เหมือนเจดีย์ ตามเบิ้งเลยครับ ตามไปเลยครับข้างกำแพง จะวาดรูปแบบนี้ครับ ไปเลยครับ ไปจนถึงนู่น ยังนะครับยังไม่สุด ยังมีอีกเยอะครับข้างบนนี่ก็มีเยอะนู่น หลังพระองค์นี้ หลังพระองค์นี้ก็ขึ้นไปอีกครับ มาถึงจุดนี้จุด พระพุทธรูป100 องค์100 องค์หรือ1,000 องค์มันนี่ครับ หลายขนาด เดี๋ยวคอยเบิ่งไกลกันครับ นะครับ พุทธรูปทั้งนั้นเลย พระพุทธรูปครับ พระพุทธรูป1,000 องค์ โอ้หลายหลายหลายครับ จุดเด่นคือตัวนี้ครับ พระพุทธรูป1,000 องค์ มาถึงสุดยอดแล้วครับ สุดยอดจะเป็นนี่ จะเข้าถ้ำ มันเลย เข้าถ้ำข้างในครับถ้ำ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ อ๋อ ข้างในจะเป็น ถ้ำครับเป็นถ้ำ มา ถึงจุดยอดแล้วครับ นี่แหละครับ สุดหม้องนี้นะครับ สุดที่แล้วครับแล้วผมจะ ถ่ายกลับให้ลงไปลงเบิ่งข้างล่าง ตอนขึ้นมา พูนครับ พูน ขึ้นมาสูงครับ นี่ ถ่ายกลับลงไปเบิ่งครับ อันนี้ที่ ข้างสูงครับข้างบน ที่ขึ้นมา ถึงจุดสุดยอด
자기야, 또 나무 봐. 자기야, 자기야, 또 나무 봐. 나무.
ถ่ายย้อนลงไปครับ กลับลงไปแล้วครับนี่
희수랑 왔을 때 다 라이팅 이거 했지, 그때. 응, 어땠어? 몰라.
อันนี้ จะเป็น ข้อมือครับ เป็นสร้อยเป็นแหวน เป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นหวีเป็นหยังขาย กระดิ่งก็มีครับกระดิ่ง พวก ของปลุกเสกครับของปลุกเสกจะเป็นจั่งซี้ครับ ของปลุกเสก นะครับ มีผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ พระพุทธรูป ผมก็ได้ ขอจบคลิปได้ส่ำนี้นะครับ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ ทุกคนได้เบิ่งคลิปของผมขอให้อยู่ดีมีแรง ให้มีความสุข ตลอดไปปีใหม่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ